วันนี้หนูก็มาทำสไลม์แล้วได้จับตัวเป็นครั้งแรกนะ วัน นี่คือนุ่มมาก ใช้สูตรฟองนะ คือเอาใส่สบู่อะไรก็ได้แล้วเอามาเขย่า แล้วมันก็จะเป็นฟองเอามาเทใส่เลย แต่ไปซื้อกลีเซอรีนมา ยี่สิบ บาทนะคะ แถวบ้าน นี่มันก็ออกน่าก็จะมีเสียงนิดหน่อย แต่นิ่มมาก สูตรนี้รับรองเลย ติดมือนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องใช้ baby oil baby oil ก็คือการติดมือเด้อ สูตรก็คือหนูใส่ กาวใสหรือกาวขุ่นก็ได้ แล้วก็ใส่สบู่รักไป อย่าใส่เยอะไม่งั้นมันอาจจะแข็ง ใส่ใส่แบบพอดีค่ะ แล้วก็เอากลีเซอรีนไปใส่ ถ้ายังไม่ค่อยจับตัวก็เอาไปผสมน้ำ แล้วก็ใส่แป้งตอนสุดท้ายค่ะ นี่ก็จะแบบ นุ่มมาก สมกับที่รอคอยเลย ก็พักมาดูสไลม์กันเลย ไม่ติดโต๊ะไม่ติดมือเลยนะ แต่ติดนิดหน่อยแต่โต๊ะนี่ไม่ติดเลย นี่ก็คือทำให้จับตัวเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ปกติไม่มีกลีเซอรีน คือสูตรนี้คือนุ่มมาก แนะนำเลยค่ะ ตอนนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทำอีก เดี๋ยวก็จะมาถ่ายอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครั้งต่อไปก็อย่าลืมรีบๆบอกว่าให้ไปซื้อ กลีเซอรีนบอแรกซ์นะจ๊ะ สุดยอดเลย
ธีมชุดนอน
เออ <laughs> โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย